ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นตั้งแต่ท่องสัมมาอะระหัง แต่มีอะไรใหม่ๆที่จะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้แต่นั่งสมาธิใช่ไหมคะ นั่งทีไรก็ มีความสุขอะค่ะ ไอ้เรื่องสว่างมันก็จะสว่างอยู่ นั่งปุ๊บ เราก็ท่องสัมมาอะระหังเลย แรกเริ่มก็สรรเสริญหลวงปู่คุณยาย แล้วก็ขอพรให้หลวงพ่อแข็งแรง ทั้งนี้จบเสร็จแล้วก็หนูก็จัดการเลยสัมมาอะระหังเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะไปไหนถ้าขาดเหมือนไม่มีเพื่อน นั่งรถเมล์จะถึงไหนก็ช่างหนูมีเพื่อนเพราะหนูรักสัมมาอะระหัง เพราะว่าเป็นเพื่อนเราอุ่นใจไปไหนก็ จะไกลขนาดไหนก็ไปเถอะ ฉันไม่กระวนกระวายฉันสบายใจฉันมีเพื่อน ถ้าไม่ได้ไปไม่ได้ขาดไม่ได้ ชีวิตก็ดีขึ้นค้าขายก็เจริญ แฟนก็จากเมื่อก่อนงวดรถแทบไม่มีส่ง เดี๋ยวนี้ ก็พูดได้เดือนนึงก็เกือบ60,000รายได้ก็จากค้าขายจากวันหนึ่ง600-700นี่พูดความจริงนะคะ แต่ตอนนี้ 5-6 พัน ต่อวันค่ะ อันนี้ว่ามีความสุขแล้วนะคะ อันนี้คือเข้าประเด็นที่ว่าจะมาพูดวันนี้ค่ะพูดนิดเดียวพูดไม่เยอะ <laughs> เพราะว่า นั่งสมาธิ นั่งก็ดี แต่หนูเป็นคนขี้เบื่อ นั่งทีไรหลับทุกทีพอได้ที่แล้วสว่างแล้วก็หลับแล้วสบายแล้ว คราวนี้เบื่อละ คราวนี้ใครจะไปทำมั่งก็ได้นะคะ หนูจะออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายเพราะใจเรามันผูกอยู่กับสัมมาอะระหังอยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้เพราะเขาว่าหนูอ้วนต้องออกกำลังกาย ก็เลยว่าเอ้าเรามีเพื่อนสัมมาอะระหังหนูก็สัมมาอะระหังหนึ่งสัมมาอะระหังสองท่านี้ค่ะ เอาไปใช้ได้นะคะเราคนแก่เราจะไปกระโดดโลดเต้นเหมือนคนอื่นไม่ได้อย่างน้อยแล้วก็ภาวนาในตัว วันหนึ่ง ครั้งเช้าเย็นทีละพัน หนูจะนับได้ประมาณ700แสงสว่าง คนทุกคนอาจจะมีแล้วจะรู้แล้วว่าความสุขมันเป็นยังไงออกกำลังกายนะคะเราหลับตาค่ะเหมือนทำสมาธิอ่ะ แต่ว่าตัวเราไม่อยู่นิ่งอะค่ะ แต่ใจเรานิ่ง อันนี้เอาไปออกได้นะคะสำหรับคนที่มีอายุเหมือนกัน <laughs> แต่ได้ผลค่ะ ทุกวันนี้หนูมีความสุขที่ว่าค้าขายดี แฟนก็มีเงินมาดี แต่ก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้ นี่ความสุขที่แท้จริงเลยค่ะ เดินก็ยิ้มอยู่คนเดียวแหละ เรามีความสุขข้างในอ่ะ ออกกำลังกายว่าตอนแรกโอ้โหไม่ไหวแล้วแค่100เดียวก็จะตายแล้ว พอหนักๆเข้าเราเข้าที่แล้วค่ะอยู่ๆมาวันหนึ่งหนูทำได้แสงบ่อยมากก็เลยบอกว่าเอางี้ ถ้าเกิดว่าฉันจะเป็นพาให้พวกเพื่อนๆพวกพี่ๆทำด้วยอ่ะ เอาไม้เต็มตัวเลยนะ แล้วอย่าแวบไปแวบมาไม่ชอบ เอาให้สว่างแล้วก็อยู่นานด้วย หนูบอกงี้ ตอนแรกก็ทำได้ไม่เยอะ แต่พอเราได้แสงนี่ แสงสว่างเต็มตัวเลย ไม่เหนื่อยเลยค่ะทำไปเถอะ2 ชั่วโมงรวดก็ไม่หยุด สดชื่นมากเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็สดชื่นทำได้นิดๆหน่อยๆก็สดชื่น นี่คือความสุขจริงๆค่ะ ได้ตังค์เยอะขายของดีก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่สู้ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ได้มาจากตัวเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ลองดูค่ะ